ปลาครับสวยงามครับ อยู่ที่วัดดองดึงหนองหินตำบลดินแดงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับดูปลาครับ โอ้เยอะมากครับ มีมากมายหลากหลายชนิดให้ชมนะครับที่นี่ ครับฝั่งนี้ มีปลาดุกกับปลาสวายนะครับเยอะมากๆครับดูครับ เยอะมากๆครับ ปลาดุกนี่ใหญ่บึ้มเลยครับน่าจะเป็นปลาดุกรัสเซียนะครับ ตัวใหญ่มากๆครับ